จริงไหมคะ ถ้าผู้หญิงเล่นเวทแล้วหน้าอกจะเล็กลง
เทรนเนอร์ลูกหมีนะคะ อดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติชุด สองพันสิบเก้า ค่ะ
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing.
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องทราบองค์ประกอบของหน้าอกผู้หญิงก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือเนื้อเยื่อไขมัน หรือที่เรารู้จักกันว่า adipose tissue เป็นองค์ประกอบหลักของขนาดหน้าอกผู้หญิงนั่นเองค่ะ สอง กล้ามเนื้อมัดหลักที่อยู่ใต้หน้าอกผู้หญิงนะคะ เรียกว่า pectoral muscle และสิ่งสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือต่อมน้ำนมนั่นเองค่ะ เป็นองค์ประกอบหลัก ดังนั้นการที่เล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย จึงเป็นการเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายทำให้ไขมันหายไป โดยที่เราไม่สามารถกำหนดจุดในการลดไขมันเฉพาะส่วนได้ที่เรียกว่า Spot Reduction หรือ Target Fat Loss ทำให้ไขมันรอบหน้าอกหายไป และนั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้หน้าอกของผู้หญิงเล็กลง แต่สาวๆที่เล่นเวทเทรนนิ่งเป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องเป็นกังวลใจไปเลยนะคะ เพราะการเล่นเวทเทรนนิ่งสามารถช่วยเพิ่มขนาดของหน้าอกผู้หญิงให้สวยงามและสามารถยกกระชับได้นั่นเองค่ะ ด้วยการฝึกท่า Push Up Dumbbell Chest Press Machine Chest Press Dumbbell Fly Machine Fly เป็นต้นค่ะ นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องฝึกเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารที่เพียงพอด้วยนะคะ การได้รับสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันที่ดี รวมไปถึงเส้นใยอาหาร และการพักผ่อนที่เพียงพอด้วยค่ะ นอกเหนือจากที่กล่าวมา ยังมีอีกหลายปัจจัยที่มีผลต่อขนาดหน้าอกผู้หญิง เช่น การคาร์ดิโออย่างเดียว โดยไม่มีการเวทเทรนนิ่ง การรับประทานอาหารที่น้อยเกินไป หรือการได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนน้อยเกินไป กรรมพันธุ์ ระดับฮอร์โมน น้ำหนักตัว การเจ็บป่วย เป็นต้น สรุปนะคะ ผู้หญิงเล่นเวทแล้วหน้าอกเล็กลงจริงค่ะ เกิดจากไขมันบริเวณหน้าอกลดลง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือในส่วนของกล้ามเนื้อ ทำให้หน้าอกของผู้หญิงดูกระชับและสวยงามขึ้นนั่นเองค่ะ
Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.